สวัสดีครับทุกคนอยู่บนถนน 304 นะครับ เป็น 304 ช่วงกบินทร์บุรีนครราชสีมานะครับ แต่ว่าวันนี้ตัดตอนมาให้ชมนิดเดียวนะครับ เป็นช่วงตลาดทุ่งโพครับ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ นึกขึ้นได้นะครับพอดีอ่านบทความนะครับ ย้อนไปเมื่อประมาณ ปลายปีที่แล้วนะครับ ปี 67 นะครับ เห็นว่า ทางจังหวัดปราจีนบุรี และก็กลุ่มจังหวัดท่องเที่ยวทางด้านนี้นะครับ ทางภาคตะวันออก เห็นว่ามีการริเริ่มนะครับทำโครงการคล้ายๆกับทางหลวง เลียบทะเลนะครับริเวียร่าทางด้านอิตาลีทางด้านโน้นนะครับ ทางด้านยุโรปนะครับ หรือว่าทางเลียบทะเลของเมืองไทยนะครับ ที่ มีโครงการทำตั้งแต่ทาง พระราม2นะครับเลียบ ทะเลอ่าวไทยลงไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงโน่นนะครับแหลมสมิหลาก็ว่ากันไปนะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ บางจุดบางช่วงทำสำเร็จแล้วนะครับ ก็เอาใจช่วยว่าให้เสร็จโดยเร็วนะครับ จะได้เป็นถนนเลียบอ่าวไทยนะครับที่สวยงามเสร็จสิ้นสักทีนะครับผม ตรงตลาดทุ่งโพนะครับ ตรงที่สังเกตง่ายมีร้านเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ ตรงนั้นจะมีทางหลวง ชนบทนะครับปจนะครับ ปราจีนบุรี 3004 นะครับ ซึ่งสามารถที่จะเข้าไป ด้านในนะครับ ใน ระยะทางประมาณ 10 กิโลเมตรบวกลบนะครับ น่าจะ 10 11 12 ประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไปเชื่อมต่อกับถนน ที่เป็นถนนสิ้นสุดนะครับ เป็นทางตันนะครับ ทางหลวง 3290 นะครับ บริเวณบ้านคลองทรายซึ่งเคยนำเสนอแล้วนะครับ 3290 จะไปสิ้นสุดไปตันนะครับ สิ้นสุดทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 3290 นะครับ แถวแถวหน้า วัดคลองทรายนะครับ บ้านคลองทราย อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ไฮไลท์สำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณทุ่งโพก็คือ ตรงนี้นะครับทางด้านซ้ายมือจะเป็นที่ตั้งนะครับของ สวนนงนุชปราจีนบุรีนะครับ สวนนงนุชปราจีนบุรีครับ ซึ่งถ้าพูดว่าถึงสวนนงนุชนะครับ ทุกคนจะนึกถึงที่พัทยาเพียงที่เดียวเลยนะครับ จริงๆแล้วที่นี่เปิดมานานแล้วนะครับ มากกว่า 10 ปีแล้ว 20 ปีนะครับ ก็มีแคมปิ้งนะครับ มีที่ให้นักเรียนได้มาทัศนศึกษานะครับ เข้าค่ายลูกเสือยังได้เลยนะครับผม ก็มีโรงเรียนที่อยู่ละแวกใกล้เคียงนะครับ ในเขตปราจีนบุรีสระแก้วแถบๆนี้นะครับ ก็ เข้ามานะครับ เยี่ยมชมนะครับหลายๆ โรงเรียนนะครับที่ผ่านมา ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ด้วยนะครับ หลายคนรู้จักแต่ว่าสวนนงนุชต้องพัทยานะครับ แต่ว่าปราจีนบุรีก็มีสวนนงนุชปราจีนบุรีนะครับ อยู่ที่อำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีครับ ซึ่งเป็นเจ้าของเดียวกันนะครับ เจ้าของเดียวกันเลยนะครับ และก็ข่าวดีข่าวใหญ่อีกอย่างหนึ่งก็คือ เจ้าของสวนนงนุชนี่แหละนะครับ ทั้งสองที่ทั้งปราจีนบุรีและ พัทยานะครับ ก็ เป็น ผู้ที่ กำลังทำหน้าที่อย่าง เข้มแข็งนะครับในการบริหารจัดการนะครับ ในบริเวณการจัดงานพืชสวนโลกนะครับ ในปลายปีหน้า และต้นปี 70 นะครับผมเป็นคาบเกี่ยวนะครับ ปลายปี 69 ถึงต้นปี 70 นะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีครับ ข้างหน้านะครับก็จะเป็นบริเวณของอุโมงค์ทับลานนะครับ ที่เคยนำเสนอหลายครั้งแล้วนะครับ แล้วก็เดอะเวโรนาทับลานนะครับ ที่อยู่ตรงข้ามกับที่ทำการอุทยานแห่งชาติทับลานนะครับ ถ้ามีโอกาสผ่านมาทางถนน 304 ก็อย่าลืมแวะนะครับผม ก่อนที่จะขึ้นไปเจอกับจุดท่องเที่ยวมากมายบนวังน้ำเขียวนะครับ ก็มีที่แวะข้างล่างเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ อย่างน้อยของฝากริมข้างทางก็มีนะครับเยอะแยะเลย